เราไปประเทศใกล้ๆอินเดียก็คือเนปาล
เนปาลเนปาล
หลังจากเมื่อวานนี้คุยไปหน่อยคุยไปเยอะพอสมควรแล้วเรื่องของข้อมูลติ่งข่าวเองก็เล่นเรื่องนี้นะครับเมื่อวานนี้ดูเหมือนสถานการณ์จะดูดีขึ้น
ค่ะ อืม
บ้างเพราะว่า
ทหารคุมแล้วไงพี่
ทหารก็ไปคุยที่เนี้ยอย่างที่บอกครับคราวนี้เกมมันกลับไปอีกแล้วก็คือว่า
ทหารคุมแล้ว
โอเคแหละเรื่องความรุนแรงมันอาจ จะน้อยลงไม่บอกว่าไม่มีนะครับมันมีอยู่แต่ทีเนี้ยคนก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวศูนย์กลางมันจะไปรวมที่ทหารหรือเปล่า
อืม ค่ะ
การเลือกตั้งจะมีไหมนะครับก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวถ้าทหารคุมเนี่ย มัน คนจะออกมาประท้วงอีกไหม
อืม
นะครับเพราะมันก็เอาจริงมามันก็ล่อแหลมกับการลุแก่อำนาจเหมือนกัน
แต่เพิ่นว่าวันนี้อันนี้น่าจะยังไม่มีภาพเพราะว่าเมื่อวานตู่เห็นภาพที่พี่กังวลเรื่องทหารอ่ะคือกังวลเรื่องส่วนหนึ่งนะแต่จะบอกว่ากลายเป็นว่าประชาชนฝั่งของเนปาลอ่ะเมื่อวานอ่ะพอทหารออกมาประชาชนเนปาลอ่ะเข้าไปอุ้มนะ
ใช่ อืม อืม คุณไหม
เข้าไปแบบ ตบมือให้อ่ะไปเชียร์คือนึกออกไป
คุณไหม
cheer up ให้
แต่อย่างที่บอกครับเมื่อแรกรัก น้ำผักก็ยังหวาน
<laughs> ก็ไม่รู้จะสถานการณ์จะเป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงๆคือเนปาลเป็นประเทศที่เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาตลอดไงคือล้มล้มตั้งตั้งล้มล้มตั้งตั้งกันมาตลอด
แต่เราไม่รู้ไง ครับ บ่อยครับ คือ คือต้องบอกว่าตั้งแต่ ยกเลิกระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยปี 2008 แล้วก็เปลี่ยนเป็นมีการเลือกตั้งเป็นประเทศประชาธิปไตยใหม่ๆเหมือนกันนะครับในประเทศแล้วเขาเป็นรูปแบบสหพันธรัฐสหพันธ์สาธารณรัฐก็คือมีประธานาธิบดีเนาะ
ค่ะ อืมเป็นประมุขอ่ะ
ก็เป็นประมุขแต่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็มีนายกเนี่ยที่เป็นคนบริหารประเทศจริงๆแล้วก็ผัดกันไปผัดกันมาครับ 17 ปี
ค่ะ
14 คนมันก็ดูวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นสักทีเมื่อวานนี้ก็เผาโรงแรมด้วยนะครับ
อืม อืมฮิลตัน
แล้วก็มีภาพที่ มันดูขัดย้อนแย้งที่มีภาพเซลฟี่กับรัฐสภาที่กำลัง
อ๋อกำลังไหม้อยู่ข้างหลัง
ไม่อยู่ นะครับ
คือเอาจริงๆพูดง่ายๆอ่ะคือประชาชนอะโกรธแค้นโกรธแค้นนักการเมืองโกรธแค้นรัฐบาลที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้รวมถึงยังมามีคอร์รัปชันอีกแล้วที่สำคัญคือการว่าครอบครัว
อืม ครับ อืม ครับ
มันคุณเนาะครอบครัวของนักการเมืองอ่ะยิ่งนับวันยิ่งรวยเอารวยเอาอย่างฮิลตันที่โดนเผาเขาบอกว่าลูกชายของนักการเมืองในพรรครัฐบาลอ่ะถือหุ้นอยู่เขาก็เลยไปเผาฮิลตันคือคนงงว่าเฮ้ยทำไมไม่เผาที่อื่นงงไหมคือเผาสถานที่ราชการอ่ะเข้าใจได้เพราะอันนี้เป็นความโกรธแค้นแต่อยู่ดีไปเผาโรงแรมฮิลตันอ่ะสาเหตุเพราะว่าเขาบอกว่าลูกชายของนักการเมืองที่อยู่ในพรรครัฐบาลอ่ะถือหุ้นอยู่
นะครับ อ๋อ อืม ครับ อืม ก็คนก็กังวลอยู่อย่างที่คุณตู่บอกไปตอนนี้อาจจะดีใจที่ทหารเข้ามาควบคุมแต่ว่าก็ถ้าเกิดมันเกิดรัฐาธิปัตย์ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอุณหภูมิทางการเมืองอาจจะเปลี่ยน
ก็เลยโดนไป
ประเด็นแต่ว่าเข้าสู่รูปแบบเดิมอีกที่เนปาล
อืม
แล้วเนปาลเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าเป็น landlocked เนอะแล้วมันอยู่ระหว่างสองอำนาจใหญ่คืออินเดียกับจีน
ค่ะ อินเดียใช่
นะครับก็เรื่องนี้มันก็ต้องวางแผนยุทธศาสตร์ให้ดีด้วยนะครับ
อืม ก็แต่ว่าเมื่อคืนนะคะอัปเดตนะอันนี้อัปเดตเมื่อคืนอ่ะมันมีกลุ่มตัวแทน
อืม อืม
Gen Z อ่ะไปที่ก็ไปที่ไอ้นี่ไปที่หน้าเขาเรียกนะไปที่หน้ากองบัญชาการศูนย์บัญชาการกองทัพของเนปาลเพื่อไปรวมตัวกันแล้วก็ไปเสนอข้อเรียกร้องของกลุ่มของตัวเองคือคุณผู้ชมอย่างที่รู้กันว่า
อืม ครับ อืม
การชุมนุมในครั้งนี้ม็อบที่เกิดขึ้นอ่ะเขาให้ชื่อว่าเป็นม็อบ Gen Z เนาะเป็นม็อบของกลุ่มคนวัยรุ่นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต่อต้านรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยกับการคอร์รัปชันและรวมถึงการปิดสื่อโซเชียลเนาะ
ใช่ครับ ครับ
คราวนี้เมื่อวานนะกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็เลยไปรวมตัวกันที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเนปาลแล้วไปยื่นเรื่องพี่ไปเสนอชื่อนายกรักษาการ
ยื่น เหรอ
เขาเสนอมาแล้วนะเขามีชื่อมาแล้วเป็นคุณสุชิลาคากี
อ๋อ อายุ 73ปี
คนนี้ อายุ 73 ปีเป็นผู้หญิงด้วยเป็นอดีตประธานศาลฎีกาตู่ไปอ่านประวัติมาคร่าวๆอ่ะก็คือเป็นอาจารย์
อืม อืม ครับ
ทางด้านนิติศาสตร์แล้วก็เป็นนักกฎหมายแล้วก็ทำงานในแวดวงของศาลของ
อืม อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยมาตลอดซึ่งตอนเนี้ยก็แต่อายุท่านก็เยอะแล้วนะ 73 ปีแต่ว่าคนมองว่าคนนี้จะเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุดที่จะขึ้นมาเป็นรักษาการตอนนี้เพราะว่าพี่ก็อย่างที่พี่รู้กันนักการเมืองไม่เอา
ครับ อืม ใช่
คือหมายถึงว่านักการเมืองประชาชนไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเลย
ตำรวจทหารก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมเขาก็ไม่อยากจะมาขึ้นมีอำนาจเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวจะมี
ครับ อืม
หลายอย่างอันนี้ก็คือเนี่ยที่เขาเป็นนำเสนอซึ่งอันนี้กองทัพรับเรื่องแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีคำตอบกลับมาว่าจะยังไงก็ต้องรอดูวันนี้อีกหลังเคอร์ฟิวว่าจะว่ายังไง
ครับ เนปาลเนี่ยมีหลายปัญหานะครับที่ต้องแก้ไขนอกจากเรื่องที่กำลังชุมนุมอยู่เรื่องเป็นยังเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเท่าไหร่แล้วอยู่ในกลุ่มที่ยากจนนะครับ
อืม
รายได้หลักของเนปาลเนี่ยแน่นอนมาจากการท่องเที่ยวก่อน
ค่ะ
นะครับก็เทือกเขาเอเวอเรสต์
อ่า
แต่มันก็อาจจะไม่เพียงพอแต่ว่า1ใน3ของรายได้เศรษฐกิจเนี่ยมันมาจากแรงงานที่
แรงงานทำงานนอกประเทศ
ไป ทำงานต่างประเทศ
แล้วก็ส่งเงินกลับมาซึ่งก็มีคนบอกอยู่ว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัว
นะครับ ใช่ อืม
ของคนเนปาลนะพี่ต่อเดือนนะอันนี้ต่อเดือนเลยนะ
อืม อืม
ไม่เกิน 4,000 บาท
อืม
มันต่ำมากในขณะที่ค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันเขาบอกว่าค่ากินค่าอยู่ก็ไม่ได้ถูกด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามันอยู่ไม่ได้นะอันนี้คือแบบเขาเรียกนะเงินเดือนรายได้ต่ำมากแล้วก็เมื่อวานมีคนแบบแชร์คลิปว่าคนที่เขาคนไทยนะคะพี่ที่เขาไปเที่ยวที่เนปาลอ่ะเขาบอกว่าไม่ใช่คนเนปาลไม่สู้นะคนเนปาลก็สู้นะคือไม่ได้เขาไม่ได้แบมือขอเงินนะไม่ได้แบบไปขอทานนะแต่ว่าเขาพยายามจะทำงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่แต่ว่า
อืม ครับ อืม แล้ว
รายได้มันน้อยจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวเขาต้องยอมรับก่อนว่าเนปาลเป็นประเทศบนหุบเขาเนาะเที่ยวบินวันวันหนึ่งอ่ะไม่ได้เยอะนะที่จะบินขึ้นไปอะค่ะมันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าจะเปิดเมืองเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างที่พี่บอกว่านอกจากปีนเขาเอเวอเรสต์แล้วอะสถานที่โบราณสถานของเขาที่นั่นก็สวยนะน่าไปเที่ยวอยู่นะแต่ว่ากลายเป็นว่าพื้นที่เขาไม่ได้ทำไม่ได้เอื้อให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสะดวกขนาดนั้น
โอ้โฮ นะครับ ใช่ครับ อืม อืม ครับ มันไม่เอื้อใช่ครับ ครับ มันต้อง niche จริงๆอะที่อาจจะต้องชอบลุยหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนัก
อืม เพราะงั้นเนี่ยจะมาหารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักแบบบ้านเราอย่างประเทศไทยก็ต้องยอมรับก่อนว่ารายได้ส่วนใหญ่นอกจากส่งออกก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมอย่างเนปาลก็มีข้อจำกัดเรื่องนี้เหมือนกัน
นะครับ อืม ใช่ ใช่ ประเทศที่แน่นอนนะครับที่เข้ามามีบทบาทในการลงทุนก็อินเดียแหละเพราะว่าภาษาวัฒนธรรมใกล้เคียงกันนะครับ
อืม ใกล้กัน
จีน
รวมถึง จิ
ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เข้ามาลงทุนในเนปาลเยอะแต่ว่าจะเป็นพวกธุรกิจบริการร้านอาหารพวกนี้ฮะแต่ว่าก็ถือว่า
อ่ะ กอง
กำลังที่จะเป็น rising star ของธุรกิจในเนปาลอยู่ว่าเขาก็พึ่งพิงพอสมควรว่าหวังจะเข้ามาคานอำนาจอินเดียด้วยหรือว่าอะไรยังไงแล้วก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
อู้ฟู่ในการลงทุนจริงๆ
ส่วนภาพที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้ก็คือสนามบิน
นะครับ อืม ที่เน
นานาชาติของเนปาลนะคะเป็น
ที่กาฐมาณฑุเนาะ
แต่ละเมื่อวานปิดแต่ว่าล่าสุดเปิดแล้วล่าสุดเปิดแล้วทางสถานทูตไทยอัปเดตแล้วว่าสนามบินเปิดแล้วให้บริการแล้วแต่ว่าเรื่องเที่ยวบินเนี่ยยังจำกัดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเดินทางข้ามเขาเรียกเดินทางออกแล้วกัน
อืม อ๋อ ใช่ครับ
เดินทางเข้าน่าจะน้อยแหละแต่ว่าเดินทางออกเนี่ยต้องเช็ค flight ดีๆว่าเหลือ flight อะไรบ้างเพราะว่าไม่ใช่ทุกสายการบินให้บริการ
ครับ
ก็ต้องเช็คกันอีกทีแล้วก็เนี่ยตรวจเข้มเห็นไหมพี่ทหารคุมเลย
ดูครับ
คุมตั้งแต่ข้างหน้าเลย
โอ้ ย
ก็คือเขาบอกว่าทหารตรวจตั้งแต่เนี่ยทางเข้าคือไม่ให้รถเข้าให้เดินเข้า
ครับ
แล้วก็เนี่ยตรวจเช็คเอกสารตั้งแต่ตรงนี้เลยคือต้องมีพาสปอร์ตมีเอกสารประจำตัวถึงจะให้เข้าได้เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่ไม่มีก็ไม่ให้เข้าเหมือนกันเขาก็กลัวเหมือนกัน
อืม นะครับ ก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าประท้วงกันตั้งแต่อินโดนีเซียเนาะที่ประท้วงมา
หนัก
ล่าสุดก็มีที่ฝรั่งเศสนะครับ